สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคยเนาะ วันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกม The Bakery เอ้ย ไม่ใช่สิ The Sweet Tooth Bakery นะคะโหเสียงน่ากลัวมากนะคะ ตัวนี้เสียงน่ากลัวมาก โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารัก และอย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสนุกกันเลยเนาะไป <coughs> ตอนนี้เหมือนว่าเราจะอยู่ในร้านเบเกอรี่นะคะ เฮ้ย ใครอะแวบๆ โอ้ นั่นมันพนักงานเบเกอรี่นี่นะ น่ากลัวมากเลยนะคะ มันแวบๆอยู่ แต่ว่าเราจะไม่ไปทางนั้นเนาะ เขาบอกว่าให้เราไปทางเว้นนะคะ ก็คือปล่องควันนะคะ น้องพิมพ์มาได้ยัง เอ๊ะ ว้ายนั่นมันโดนัทปีศาจนี่นะ เราจะต้องไปทางนู้นเนาะ เขาบอกอะไรเอ่ย เขาบอกว่า ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งต่างๆ มีชีวิตขึ้นมา ระวังหน่อยละกันนะ โดนัทพวกนั้นไม่ได้เป็นเพื่อนกับพวกเธอ โอเค เราจะต้องไต่ว้ายว้ายว้ายเราต้องไต่เชือกนี้ไปนะคะเด็กๆ โอ้ย ลงมาแล้ว ลงมาแล้วน้องพิมพ์มา น้องพิมพ์จะผ่านได้หรือเปล่านะ เราต้องโดดข้ามโดนัทอันนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันเล็กมากเลย โอเค พวกแกผ่านฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> ว้าย เราต้องผ่านไปให้ได้นะคะ โอเค โดนัทข้างมากเลย ตอนนี้โดนัทน่ากลัวมากเลย อย่าไปมองหน้ามันนานนะคะเดี๋ยวมันจะฝันร้ายนะคะเด็กๆ โอ้ มาจุด save ก่อน เขาบอกว่าอะไรเอ่ย พวกเขากำลังจะ spit คุณ อ๋อ ก็คือจะผลักคุณนะคะ หรืออะไรสักอย่างนะ คุณแม่ก็ไม่มั่นใจนะคำว่า spit แปลว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปแปลทีหลังนะคะ โอเค ตอนนี้ อ้าว เดี๋ยวแม่ค้นหาก่อนคำว่า spit spitting แปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณแม่หาข้อมูลให้ก่อนจะได้เป็นความรู้นะคะ แปลว่าถุยน้ำลาย อ๋อ เป็นการถุยน้ำลายใส่นะคะ <coughs> โอเค เมื่อกี้คือการ เมื่อกี้คือการถุยน้ำลายใส่นะคะ เนี่ย อันนี้คือการถุยน้ำลายใส่นะคะ หรือบ้วนน้ำลายใส่นั่นแหละนะ โอเค เราจะต้องผ่านโดนัทเล็กไปอีกแล้วนะคะ เอ้า โอเค เอ้า ทำไมมันยากจังเลย เอา น้องพิมพ์ไปยังอะน้องพิมพ์ผ่านแล้วยัง น้องพิมพ์ผ่านมาแล้วยัง ฮะ น้องพิมพ์บอกแม่หน่อย น้องพิมพ์ผ่านมาแล้วยังคะ เออ น้องพิมพ์ยังไม่มีอะไรบอกนะคะ ตอนนี้ แล้วน้องพิมพ์อยู่ไหนอะตอนเนี้ย น้องพิมพ์อยู่ไหนเดี๋ยวแม่พิมพ์ถามน้องพิมพ์ก่อน น้องพิมพ์อยู่ไหน ไม่เห็นน้องพิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยว เช็คก่อนนะว่าน้องพิมพ์ยังอยู่ไหม น้องพิมพ์ยังอยู่นะ อ้าว น้องพิมพ์ยังอยู่ stage 3อยู่เลย น้องพิมพ์ยังอยู่ stage 3อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวรอน้องพิมพ์ก่อนไหม น้องพิมพ์มาเร็วๆ stage 3แม่อยู่ stage 6แล้วไง เดี๋ยวโดดไปรอก่อนก็ได้นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ โอเค อันนี้ก็คือ พวกช็อกโกแลตหวานๆนะคะ ที่มันเป็นน้ำตาลร้อนนะคะ เป็นน้ำตาลร้อนนะคะ มันก็จะไหลผ่านอันนี้มานะคะ อ้าว โอเค ตอนนี้น้องพิมพ์หายไปแล้วนะคะ แม่ไม่สามารถติดต่อน้องพิมพ์ได้ น้องพิมพ์แม่ไม่สามารถติดต่อน้องพิมพ์ได้นะคะ น้องพิมพ์ stage 4แล้ว รีบมาเลยนะคะ แม่ยังรออยู่ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องโดดข้ามจานเหรอเนี่ย อุ้ยจานมันหายไปด้วย ให้ตายเถอะจานมันหายด้วย อ้าว จานมันหายไปด้วย ต้องระมัดระวังนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ บั๊กหรือเปล่านะเฮ้ย เฮ้ย บั๊ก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  เออ มันบั๊กนะเนี่ย ต้องระวัง โอเค ตามแม่มานะคะน้องพิมพ์ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อะ เราอยู่ชั้นใต้ดินแล้วนะคะ ซึ่งกว้างและโล่งมาก อันนี้ อุ้ย อันนี้ก็หายมา อันนี้ก็หายเหมือนกันนะ อันนี้ก็หายเหมือนกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ทางวายทางลาวานี่นะ ทางลาวาเลยนะเนี่ย โอ้ ประตูเปิดแล้วอ่ะ รีบๆตามมานะคะน้องพิมพ์ โอ้ ผมคุณแม่ยาวมากนะคะ มีสิทธิ์โดนเลเซอร์ค่ะ ฟันผมขาดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวรอน้องพิมพ์ด้วย แป๊บนึง น้องพิมพ์อยู่ stage 5แล้วลูก เออ อีกนิดเดียวมาเลย ว่าแล้ว ว่าแล้ว โอเค สู้ๆนะคะน้องพิมพ์ ไป เดี๋ยวเดินต่อไปก่อน เอ๊ะ เขาบอกว่าอะไร ไปที่อื่น ทางนี้อุบัติเหตุ โอเค เอาเราออกมาจากที่ส่งขนมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเค้ก แพนเค้ก เชอร์รี่ สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีเป็นนมฮอกไกโดด้วยนะคะ หิวเลยนะคะ โอ้ อะไรเนี่ย อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้โดนัทเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวแม่กินน้ำก่อน เสียงไปแหละ โอเค เขาบอกว่าอย่าเข้าใกล้โดนัทเด็ดขาดนะคะ too close แปลว่าใกล้ชิดเกินไปนะคะ โอ้ มันไวมาก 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 โอเค มาแล้ว น้องพิมพ์จะเล่นได้ไหมเนี่ย มันก็ใช้เวลานิดนึง อ๋อ เขาบอกว่าอะไรคนนี้ เขาบอกว่านี่คงเป็นช่องแช่แข็ง โอเค เราใกล้จะถึงแล้ว โอเค ที่นี่เป็นช่องแช่แข็งนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าน้ำแข็งนี้มันโดดได้ เอาอันนี้แล้วแหละแม่ว่า เออ อันนี้แหละ โอเค ขวา กลาง กลาง แล้วก็ อ้าว เดี๋ยวแม่จะบอกนะลูก ขวา กลาง กลาง แล้วก็ซ้ายป่ะ เออ น้องพิมพ์ แม่พิมพ์บอกไปแล้วค่ะน้องบีม เออ แม่พิมพ์บอกไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้องอาบิว อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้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  มีสัตว์ประหลาดเค้กด้วย ว้า เอามันไม่เซฟให้แม่ว่ะ ขวากลาง กลางแล้วก็ซ้าย ต้องรีบไปแล้ว อันเนี้ยเพราะว่ามันยาก มันเดินเล่นไม่ได้ มันลื่นด้วย เอ้า โดนลิ้นอ่ะ เอ้า เอ้า ยากยากยาก เอ้า ช้าหน่อยก็ไม่ได้ เร็วหน่อยก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ ตายแล้ว ยากจริงๆ ช่วยด้วย อันนี้มันยาก ยากมากเลยเนาะพิมพ์เอ้ย โอ้ยาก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  อันนี้ยากมาก อันนี้ยากมาก ต้องใช้สตินิดนึงนะลูก ด่านไอ้ที่มันเป็นพื้นน้ำแข็งอะ โอ้โห โอ้โห เกิดอะไรขึ้น โอ้ ไม่ ฉันไม่คิดว่ามันจะจบเพียงแค่นี้ นี่เป็นหนทางที่สุดท้ายที่ต้องจำเป็นต้องไป โอเคเรา ตอนนี้เราอยู่ในห้องทำเบเกอรี่นะคะ ที่มี คนนั้นอยู่นะคะ อันนี้เราห้ามโดนเตาใช่ไหม โอเค โอ้โห เตาน่ากลัวมากนะคะเด็ก อันนี้เราต้องเดินผ่านจานใช่ไหม จานมันจะจมไหม โอเค จานมันไม่จมนะคะ จานมันลอย คนนี้จะว่าไงต่อ นั่นคือแซนด์วิชไอศครีม พวกเขาดูหิวโหยมากๆเลย แต่ต้องระวังตัวด้วยนะ โอเค ไอตัวเมื่อกี้ไงที่มันกิน ที่มันปล่อยลิ้นใส่เราอะแต่อันนี้มันเป็นแบบวางนะคะ โอ้ เอาแล้วเราจะไปยังไงอะ อ้าย เราถูกกินเข้าไปแล้วนะคะเด็กๆ พวกเราถูกกินเข้าไปแล้ว เราต้องหาวิธีออก แล้วเราจะออกยังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าออกทาง อย่าบอกนะว่าออกทางตูด โอ้น่ากลัวมาก อ๋อ อันนี้ไอเส้นนี้มันโดนได้อยู่ เส้นนี้มันโดนได้อยู่ ตอนนี้เราผ่านไปในกระเพาะของคนนี้แล้วนะคะ หลีกเลี่ยงการโดนน้ำย่อยในกระเพาะนะคะ อันตรายมาก โอเค คนเราอะมนุษย์เราอะจะมีน้ำกรดในกระเพาะอาหารนะคะเด็กๆ มันจะทำการย่อยอาหารทั้งหมดเลยที่เรากินเข้าไป มันจะกลายแบบ มันจะละลายไปกับ มันจะละลายไปเป็นแบบเป็นน้ำอะ แล้วสุดท้ายพอมันคัดกรองเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ในลำไส้เราแล้วก็เป็นอึนะคะออกมา เมื่อมันดูดซับหมดแล้วมันจะกลายเป็นอึนะคะ อันนี้คืออะไรอะ โอ้ง่ายมาก <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ชั้นหัวใจแล้วนะคะ เอาทำไมมีคนอยู่ด้วยตรงนั้นน่ะ อันนี้ก็ checkpoint เหมือนกัน ทุกอันคือ checkpoint นะคะ แต่แม่เห็นมีคนยืนอยู่ตรงนั้นด้วย มันไม่ผ่านหรอยังไง โอ้โห ยากชะมัดเลย อ้าวคนนั้นหายไปแล้วอะ อย่าบอกนะว่าอันนี้ก็คือทางอึ โอ้ยนี่มันตูดนี่นะ นี่มันออกทางลำไส้นี่นะ อ้าวโอ้ยยากยากยาก หลงเลยหลงหลงหลง หลงเลยนะคะ แม่ต้องหาทางออกดีๆก่อน โอ้ยโดน โกงนะคะ โกงโกงโกงอ้าวโกงไม่ได้นะคะ โกงไม่ได้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ แต่แม่ว่าการกระโดดที่ดีก็มันจะทำให้เราผ่านง่ายขึ้น หรือเปล่า โอ้ยาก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  อ้าวหัวล้มไปแล้ว ทำไมเราโดนอือแล้วเราตายล่ะ โอ้ยมันไม่ได้ เป็นอือพิษนะคะ ร้องไห้แน่น้องพิมพ์เล่นเกมเนี่ย ไม่ว่ามันยากยาก แม่จะผ่านหรือยัง ยังไม่จบนะคะเนี่ย ยังไม่จบ ต้องกระโดดตลอดนะด่านนี้มันอื้อๆเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราออกมาทาง อ้าวทำไมเราออกมาทาง ตูดตูดแล้วทำไมมันมาอยู่ในห้องเนี้ย ห้องน้ำอะ หรือว่าคนนี้ อ๋อเขาเป็นเออเขาเป็นยักษ์เนาะ เขาเป็นยักษ์เนาะ เดี๋ยวแม่ดูน้องพิมพ์ก่อนสิน้องพิมพ์อยู่ด่านไหนแล้ว น้องพิมพ์อยู่ด่านไหนเอ่ย น้องพิมพ์อยู่ด่านไหนเอ่ยน้องพิมพ์ออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เล่นไม่ได้นะคะ โอเค น่ารักมากน้องน้องอาบิลขอบคุณมากค่ะที่โอนให้แม่10 wallet นะ ขอบคุณมากมากเลย ตอนนี้น้องพิมพ์ออกไปแล้วนะคะ Find the code to exit use room and safe zone from the chest ต้องหาที่หลบภัยอ่ะลูก หารหัสลับแล้วก็หาที่หลบภัย มิสเตอร์เซฟด้วย นี่ไง อะ แม่ว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะอันเนี้ย มันให้เราหาโค้ดอะลูก แต่ไอ้โค้ดที่ว่าน่ะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แม่ว่าเดินทางปกติดีกว่าเนาะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่า ไอ้โค้ดที่เราหาเนี่ยมันอยู่ไหนกันแน่ นี่ไงลูก หนู อ๋อ นี่มันต้องให้ใส่โค้ดนี่นะ เออเนาะ มันมีทางออกจริงแต่มันไม่มีที่ใส่โค้ดไง เอ้ยมันไม่มีโค้ดไงต้องไปหารหัส แม่หลีเสียงแทบไม่ทันเลย น่ากลัวมาก เอ้ย หาก่อน หาก่อน หาโค้ดก่อนตอนนี้ น่ากลัวมากเลย เอ๊ะโค้ดอยู่ไหนอะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโค้ดมันอยู่ไหน เออ เราต้องหาโค้ดอะ มันอยู่แถวๆนี้นะเนี่ย มันไม่มีโค้ดอะ อะไรวะ กลัวนะเนี่ย <laughs> โอ้ยตาย ฉันเล่นนึกว่าเกมมันจะเป็นแบบเฉยๆ แต่ตอนนี้มีผีด้วย โหดอ่ะ เออ อ้ายมันมาแล้ว เออ แล้วโค้ดมันอยู่ไหนอะ เออ โค้ดมันไม่มีอะ แสดงว่าห้องนี้ไม่มีโค้ด นี่ หนู ออกมา ห้องนี้ ห้องนี้มีโค้ด เอา ขวาซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา เอา เอา ตายแล้ว น่ากลัวมากเลย น้อง น้องไปไหนแล้ว ขวา ซ้าย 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 ขวา 8468 ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังเลยวะ มันอยู่นั่นนี่ โอ้ ไปก่อน หนูแม่ไปแล้วนะ หนูมาเร็วๆ 8468เร็วๆ แม่รออยู่ แม่ออกไปหาหนูไม่ได้แล้วนะ เออ น้องพิมพ์สู้มาลูก สู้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  สู้ใหม่ครับ สู้ใหม่ คือจะบอกว่าตอนที่แม่เข้ามาแม่คิดว่ามันจะแบบ เออ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งใช่ป่ะ แต่พอด่านเนี่ย20ตั้งแต่27 28 29มาตั้งแต่เข้ามาในร่างกายของผีอ่ะ คือมันโหดมาก มันกลายเป็นคนละเรื่องกับที่แม่คิดเลยอ่ะ มันเป็นคนละเรื่องกับที่แม่คิดไว้เลยอ่ะเกมเนี้ย เออ มันเป็นคนละเรื่องเลยอ่ะ เออ แม่รออยู่หน้าประตูนะ แม่ยังไม่ได้เข้าไปนะเนี่ย มันปิดแม่อยู่ นกไปไหนไม่ได้เลย เพราะหนูตายตลอด น้องพิมพ์สู้ๆไปก่อนนะคะ เข้ามาค่ะลูกเข้ามา สู้มาเลยน้องพิมพ์มันยังมีคนอีก3คนอีกที่อยู่ในแมปเดียวกันหนูอ่ะ ก็ค่อยมาเลย ไอเบคอนมายัง เบคอนมายัง มาเลย 8468มายังมายัง โอเค ตอนนี้แม่อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ไม่ต้องเดินทางต่อนะคะ ให้น้องๆเขาสู้ด่านนั้นไปก่อน โอเค โอเค เบคอนมาแล้วนะคะ มาต่อเลยนะคะ น่ากลัวมาก จากเกมหวานๆกลายเป็นเกมแบบผีๆแบบผีเลยอ่ะ <coughs> นะคะ เอา เอา โอเค อะไรอีกวะเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เนี่ยมันโดนัทกองโดนัทผีนี่นะ ทำไมโดนัทผีพวกนี้มันมาอยู่ที่นี่กันได้ น่าจะเป็นพวกโดนัทกำลังหิวโหยนะคะ เอออะไรแวบๆ น่าสงสารจริงๆ พวกนี้เป็นพวกที่ถูกทิ้งนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องระวังรถเหรอเนี่ย โอ้ แม่เกือบโดนรถชน โอ้ ฮะ ผ่านแล้วเหรอ รับเหรียญตาสัญลักษณ์นี่ก่อน เอาแต่ทำไมแม่ไม่เห็นมี อ๋อ ได้แล้วตาสัญลักษณ์ เออ ทำไมเป็ดเป็นอย่างนั้นนะ เป็ดผีนะเนี่ย เป็ดผีนะเนี่ย เป็ดผี เออ เอา ทำไมตายอ่ะ โอเค นั่นก็แม่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้คุณแม่ด้วย แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามเกม X-Caster ด้วยนะคะ เดี๋ยวเกมหน้าแม่จะเล่นเกมอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะ ไปก่อนนะคะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ